รู้ทันกันได้ครับคุณผู้ชมครับหลายๆคนนั้นอาจจะต้องเคยเจอกับประสบการณ์ที่ไม่อยากเจออย่างเช่นการนอนไม่หลับถึงแม้ว่าร่างกายจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับสมองของเรานั้นเนี่ยมักจะคิดเสมอและนักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกนะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรแต่สมองของเราก็ยังคงทำงานและคิดทีเนี้ยตอนตื่นปกติไม่เป็นไรหรอกครับแต่ตอนที่ร่างกายจะต้องการความพักผ่อนความผ่อนคลายเนี่ยดันมีเรื่องให้คิดสารพัดสารเพเยอะไปหมดเลยนะครับมันแน่นอนถ้านอนไม่พอครับอย่างผมนี่นะถ้าทำงานตอนเช้านอนน้อยนอนไม่พอนี่คือบางทีพูดผิดพูดถูกลิ้นพันกันรัวไปหมดแต่สำหรับคุณผู้ชมเองในแง่ของจิตใจและสุขภาพถ้านอนไม่พอนอนไม่ถึงที่นะครับรับรองเลยว่ามีปัญหาแน่วันนี้ครับเราจะมาหาคำตอบกันว่าเอ๊ะทำไมเราถึงชอบคิดอะไรรกๆก่อนนอนและถ้าเกิดเราเป็นอย่างนี้บ่อยๆจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราในมิติไหนได้บ้างร่วมพูดคุยในรายการกับเราวันนี้นะครับกับแพทย์หญิงปุณฑริกศรีสวัสดิ์ครับจากศูนย์นิทราเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณหมอครับปกติเนี่ยสมองของเรามันก็จะคิดอยู่แล้วนะบางทีมีเรื่องให้คิดหรือบางทีต่อให้ใจนิ่งใจสงบแค่ไหนก็ต้องคิดก็ถึงต้องฝึกสมาธิกันทีนี้อยากให้คุณหมอเล่าก่อนในกรณีที่ตอนนอนทำไมก่อนนอนเนี่ยแทนที่มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะผ่อนคลายไม่ต้องคิดอะไรแล้วสมองของเรามันต้องคิดมันเป็นกลไกของร่างกายเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ก็คือสมองของเราเนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าเวลาที่ใกล้ๆเวลาที่เราจะนอนเนี่ยค่ะ สมองส่วนหน้าที่เขามีหน้าที่คล้ายๆกับเหมือนเป็นผู้จัดการในการมองว่าในการจัดการว่าอันเนี้ยอารมณ์หรือว่าความคิดเนี่ยอะไรควรจะมาก่อนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
สมองส่วนหน้าของเราปกติเขามีหน้าที่คล้ายๆกันกับว่าวางแผน
อืมอืม
ต่างๆ มีตรรกะมีเหตุผลนะคะ ปรากฏว่าช่วงใกล้ๆเวลาจะนอนเนี่ยค่ะเขาทำงานลดลงนะคะ
อ่า
ไม่พอนะคะ สมองส่วนที่ควบคุมเรื่องของอารมณ์เนี่ย
อะมิกดาลา
มันทำงานเยอะขึ้นนะคะ
อ่า
มันก็เลยมีความสูญเสีย balance ค่อนข้างเยอะ สูญเสียสมดุลค่อนข้างเยอะ จะสังเกตว่าก่อนก่อนเนาะช่วงเวลาก่อนนอนเนี่ยเราจะดราม่าเก่ง
เราจะ emotional มากดูซีรีส์ดูอะไรกระทบจิตใจนิดหน่อยน้ำตาไหล
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคือมันเป็นกลไกที่มนุษย์เป็น
ธรรมชาติใช่ค่ะตามธรรมชาติไม่ได้มีอะไรแปลกค่ะอันนี้เป็นธรรมชาติในทุกๆคนค่ะ
ไม่มีอะไรผิดแปลก อ่ะ ครับครับแล้วมันจะมีกรณีไหนบ้างไหมครับคุณหมอที่มันอาจจะเยอะเกินไปอะมิกดาลาทำงานดีทำงานตลอดเกินไปมันจะมีในกลุ่มคนกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆแล้วก็มันเป็นสัญญาณหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าเอ่อเราอาจจะมีความเครียดมากกว่าปกติ การที่มีเรื่องนู้นเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาก่อนช่วงเข้าในช่วงก่อนที่จะเข้านอนเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มีเรื่องเข้ามาคิดก็อาจจะเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าเรามีความกังวลมากกว่าปกตินะคะเอ่อก็ควรจะมานั่งดูว่าเออหรือจริงๆแล้วเราไม่ได้จัดเตรียมความคิดของเราเนี่ยไม่ได้จัดการความกังวลในชีวิตประจำวันได้ดีพอ หรือว่าจริงๆกิจกรรมหลายๆอย่างระหว่างวันเนี่ยค่ะก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้
อืม
เอ่อความคิดความกังวลพวกนี้มักโผล่ขึ้นมาตอนก่อนเข้านอนได้ค่ะอย่างเช่นการดื่มคาเฟอีนที่มากเกินไปนะคะ
อ่า
หรือว่าการที่เรามีเรื่องที่เป็นเรื่องเครียดเนี่ยค่ะในชีวิตประจำวัน แต่ว่าเราไม่รู้ตัวว่าเป็นเรื่องนี้บางทีระหว่างวันเนี่ยมีเรื่องให้
อืม
distract เยอะ มีเรื่องให้ทำนู่นทำนี่เยอะ แล้วก็ยังไม่ทันจัดการความเครียดเหล่านั้นค่ะ
อืม งั้นแปลว่าเราก็ต้องมีการฝึกใช่ไหมฮะฝึกที่จะรู้เท่ารู้ทันอารมณ์ตัวเองอย่าให้มันครอบงำแต่ทีนี้ถ้าพูดถึงผลกระทบอ่ะโอเคหลายๆคนอาจจะนอนไม่หลับอ่ะคุณหมอบอกแล้วเมื่อสักครู่นี้มันอาจจะมีเรื่องของกาแฟคาเฟอีนใช่ไหมครับมีเรื่องของความเครียดที่เข้ามารบกวนแล้วมันยังเคลียร์ไม่จบในระหว่างวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็สะท้อนมาจากเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเรา
จิตใต้สำนึกค่ะ
มันขึ้นออกมาทีนี้ถ้าเราปล่อยเอาไว้คุณหมอครับปกติตื่นมาปุ๊บไอ้เรื่องของเมื่อวานอะไรที่เรากังวลหรืออะไรที่เรานอนไม่หลับเนี่ยมันจะหายไปไหมครับหรือว่าถ้าเกิดสะสมสะสมแล้วมันก็จะยิ่งเข้มข้นทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นครับ
จริงๆแล้วกลไกของสมองเนี่ยเขาจะมีการหลับในช่วงที่เราเรียกว่าการหลับใน อาร์ อี เอ็ม sleep หรือว่า อาร์ อี เอ็ม sleep เนี่ยนะคะเขาจะช่วยจัดการความเครียดได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยจัดการความเครียดในระดับสมองไม่พอเราต้องลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยถูกไหมคะเพราะงั้นจริงๆก็อาจจะต้องมาหาวิธีแก้ปัญหา
อ่ายังไงฮะ
หรือว่าเราอาจจะต้องรู้ตัวว่าเรื่องนั้นๆนะคะเป็นเรื่องที่กระทบกับใจเราจริงๆ เช่นอย่างในอย่างในชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีเราไม่ทันคิดนะคะว่าเรื่องนี้มันกวนใจนะคะก็อยากให้หาเวลาค่ะสักประมาณวันหนึ่งห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะคะในการที่แบบว่าลองมานั่งอยู่กับตัวเองนะคะเงียบๆแล้วก็ลองจดเรื่องต่างๆนะคะที่มันโผล่ขึ้นมาในหัวค่ะจดลงไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดนะคะเขียนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อืม อืม เขาบอกเวลาวิตกหรือเครียดหรือคิดมากให้เขียนออกมา
ใช่ค่ะ
วิธีนี้ช่วยได้จริงๆ
ช่วยได้จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มันแบบเหมือนคำศัพท์ขึ้นมาในสมองคือโผล่ขึ้นมาแวบๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะเหมือนมาแล้วก็ไปแล้วจะไม่ได้ถูกจับ
อ่า อื
มาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็จะไม่ได้เอามาจัดการให้เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
ม ครับ ครับทีนี้ถ้าปล่อยเอาไว้แล้วรับมือไม่เป็นอ่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้คือวิธีและทางออกมันจะรุนแรงแค่ไหนถ้าเกิดสมมติว่าเราปล่อยเอาไว้ก็คิดไม่เป็นไรหรอกฉันก็อยู่ของฉันมาได้มันก็เดี๋ยวก็คงหายเดี๋ยวทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นเองหลอกตัวเองไปอย่างนี้วันวันหนึ่งในสุขภาพจิตที่มันจะเกิดขึ้นจากการนอนไม่หลับนอนไม่พอเนี่ยมันส่งผลกระทบในมิติของสุขภาพด้านไหนบ้างครับอาจารย์
ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องของนอนไม่หลับนะคะในงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าถ้าเราปล่อยให้นอนไม่หลับเรื้อรังไปประมาณสัก สองถึงสาม ปีนะคะจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรควิตกกังวลสองเท่า
อ่า
เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคซึมเศร้าสี่เท่า
โอ้โห
แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการที่เราจะไปใช้สารต่างๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นคาเฟอีนแอลกอฮอล์เนี่ยเจ็ดเท่า
โอ้โห คือจากการนอนไม่หลับ
จากการนอนไม่หลับ
ทำให้เราเสี่ยงจะไปทำอะไรไม่ดีกับร่างกายของเราได้เยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะทีนี้เอาอย่างนี้ครับหมอครับเราจะดูยังไงดีเพราะว่าบางคนมันอาจจะหนักมากวันนี้โอ้โหนอนไม่หลับมา สองสาม ปีวันนี้มาฟังบอกอุ้ยเดินไปซื้อยานอนหลับซื้ออะไรที่มันเป็นสารเคมีทำให้นอนหลับเลยได้ไหมครับ
อืม ค่ะ จริงๆแล้วการใช้ยาเนี่ยค่ะถ้าใช้ในระยะสั้นๆแล้วก็ใช้ภายในการดูแลของคุณแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณหมอที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องของการจ่ายยาเรื่องของการรักษาโรคนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้เอง อันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ายานอนหลับในท้องตลาดเนี่ยมีอยู่หลายตัวมากๆนะคะ บางตัวก็เป็นอาหารเสริมนะคะ บางตัวก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง แล้วก็บางตัวเนี่ยถ้าใช้ในระยะยาวแล้วก็อาจจะเกิดการติดการดื้อได้ค่ะ
อืมอ่าดังนั้นไม่ควรถ้าจะใช้ไปปรึกษาคุณหมอ
ปรึกษาดีกว่าค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้พวกบัตรประกันสังคมหรือบัตรบัตรที่เอาไว้เป็นบัตรประกันสุขภาพของตัวเองเนี่ยก็สามารถจ่ายครอบคลุมได้
ใช่ค่ะ สามารถได้แล้วได้แล้วค่ะ
นะซื้อไปกินเองบางทีอันตรายเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรนะครับคุณหมอครับสุดท้ายให้คุณหมอฝากเทคนิคหน่อยเพราะเราก็ทราบดีอยู่แล้วหลายๆคนไม่มีใครอยากนอนไม่หลับหรอกนะครับอยากฝึกนอนเราก็ทราบว่าควรจะนอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันในบางคนบางรายทีนี้เราจะทำยังไงดีเอาเทคนิคง่ายๆในการทำให้เราไม่ต้องคิดอะไรจุกจิกก่อนนอนครับ
ก่อนเข้านอนใช่ไหมคะ
ครับ
สมองเราก็เหมือนร่างกายนะคะที่ใช้งานมาทั้งวันนะคะเขาต้องก็ต้องการช่วงที่คูลดาวน์นะคะหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเลยก็จะแนะนำให้ปิดโทรศัพท์มือถือนะคะปิดหน้าจอทุกชนิดนะคะถ้าทำได้นะคะแล้วก็ทำกิจกรรมที่รีแลกซ์แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เบาๆเพื่อช่วยคูลดาวน์สมองของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือการฟังเพลงถ้าชอบสวดมนต์ก็ทำได้นะคะทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายนะคะก็จะช่วยให้สมองคูลดาวน์ได้ดีขึ้นแล้วก็เข้าสู่การนอนได้ดีขึ้นค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณหมอปุณธริกได้บอกไว้นะครับว่าเรื่องของแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาฝึกกันหน่อยนะไม่ใช่ว่าทำวันเดียวได้แต่ก็อยากจะขอให้อย่ายอมแพ้เพราะหนึ่งนั้นผมก็เป็นคนที่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับสุดท้ายแล้วครับฝึกกับพฤติกรรมตัวเองและมีวินัยนะครับอย่างที่คุณหมอแนะนำเลยโทรศัพท์เนี่ยหนึ่งชั่วโมงเก็บไว้ให้ไกลมือถ้าอยากจะอ่านอะไรอย่าไปไถในเพจใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook เราอ่านหนังสือเป็นเล่มๆหรือสวดมนต์ก็ดีครับจะได้ฝึกจิตฝึกใจกันไปด้วยหรือนั่งสมาธิก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับแพทย์หญิงปุณธริกศรีสวัสดิ์จากศูนย์นิทราเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้ครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ